ผมได้ดีก็เพราะลุงตู่ มีบ้านมีรถกระยอน บักลุงตู่ครับผม มีบ้านมีรถก็เพราะลุงตู่ ตกที่นั่งลำบากก็เพราะลุงตู่ ลุงตู่เป็นไอดอลของผมครับผมเน็ตไอดอลของแท้ครับผม เน็ตไอดอล เป็นซูเปอร์แมนครับผมซูเปอร์แมน ซูเปอร์ไซยา ซูเปอร์แมน ลุงตู่นี่สุดยอดครับผม ได้ดีก็ย้อนหยังครับ เขา ดีกับไอ้กับไตนี่กับขี้เพียนี่เขาให้ผมครับเขาโยนมาให้ผม ไอ้ พวกตอนพวกอาจจะแซ่บๆพวกตอนพวกเนื้อ ไอ้เขาพูด เขาเอาไปให้ผู้อื่นครับผมเอาไปให้ไอ้ เจ้าสัว เอาไปให้ ไอ้คนใหญ่คนโตครับผมเนาะ ส่วนขี้ พวกขี้เพี้ย พวกเห็บหมาเขาก็โยนมาให้ผมครับผม ผมก็แย่เลย บ้าชิบหายเลยครับผม ผมมีบ้านมีรถ ผมก็ขายถิ่มมาแล้ว จนบ่เหลือแล้วเหลืออีหยังล่ะครับผม เหลือแต่ดาก เหลือแต่หมอย โอ้ย ลูกลุงตู่นี่บ่แม่นยุคข้าวยากหมากแพงนะครับผม อีหลีครับพี่น้องทุกผู้ครับ <laughs> ยุคลุงตู่ <laughs> ไม่ใช่ยุคข้าวยากหมากแพงครับพี่น้องแต่เป็นยุค หมดดากครับผม ยุค สิ้นเนื้อประดาโตผู้ใดมีหยังเหลือนะครับผมกลับบ้านมาผู้ใดมีเงินเก็บแน่ ผู้ใดมีเงินติดถุงผ้าพอบาทแน่ ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยผมลูกขอเงินสิไปโรงเรียนเนี่ยผมมีนี่แหละครับผม ตกที่นั่งลำบากก็ย้อนลุงตู่ ไอ้แต่ก่อนนี่ ผมนี่มีเงินในถุงผ้านี่บ่ต่ำกว่า1,000 2,000ครับผมทุกมื้อนี้จกเงินหา ก็บ่มีครับ แก้ผ้าแก้ยามให้ลูกพอขอเงินซื้อขนมนะครับผมขอเงินไปโรงเรียนแน่กิน20 บาทฝาก20 บาทพอ กัน หาเงินในถุงกระเป๋าพอเงินอยู่2 บาทครับผมโอ้ยใจมันคักมันแน่ครับพี่น้องเอ้ย จักเงินมันไปทางใดหมดจักมัน <coughs> ชิบหายไปไหนไปผม มีบ้านมีรถมีที่ดิน หน้าขายไปโอ้ยหน้าวันขายสวนนั่นขายไปแล้ว1 ไร่ รถนี่ ใส่งวดหมดทุกคันแล้วก็เอาไปจำใหม่จนเขาสิมายึด ก็ได้ขายสมาเข้าขายรถล่ะครับผมเอ้ยบักชิบหายเอ้ย เฮ้ย สิเอาครับว่าไปได้ครับผมก็ จังได้เนาะครับผมลุงตู่เป็นไอดอลเน็ตของผมซุปเปอร์ตู่สแต็กเราเขากะ ลุงตู่ เขาก็เอาไปตัดต่อ มีนายกนี่แหละครับผมคนนี่แหละที่เขาเอาไปตัดต่อ โอ้ เอาไปตัดต่อให้เป็นขอทงขอท่าน ปานเฮาแล้วครับผมเฮากับซ้ำว่าขอท่านแล้วครับทุกมื้อนี้เขาย้อนขี่เพียให้เนาะครับผมขี่เพียเนื้อดีๆครับพุ่นเขาไป ให้คนใหญ่คนโตพุ่นเจ้าของซีเวงซีบอกซีโอ้ย ไปกับว่าโฆษณาให้เขาครับผม ซีพียังไปสั่นครับผมอุ้ม เจ้าทรงเจ้าสัวไปสั่นเนาะ อุ้มไปหมด แย่ชิบหายเลยครับผม พีซี่ครับผม บอกผิดไอไปอุ้มเจ้าสัวไอ พีซี่ครับผม ปูนอยู่ทางดาวอังคารครับผมโอ้ยหมดคำชีวาครับ เนาะได้ดีไปดีกะย้อนลุงตู่ สิ้นเนื้อประดาโตกะย้อนลุงตู่ ลูกของเงินบ่มีพอบาท ไอ้อุ้มชาวนาเนี่ย ชาวนานี่บ่เคยอุ้มดอก ไอ้แรงปานใดก็บ่เคยมีมาเบิ่ง บ่เคยมีมาถามบ่เคยมีมาว่า เฮ้ย ว่าวอก มัน ขี้หักแตกดอกพี่น้องเนาะ โอ้ จังธกส.เกษตรกรเคยอะไรหัวซาบ่ สมัยทุกมือไปกู้เงินบ่ได้ครับพี่น้องไปกู้เงินธกส.บ่ได้ครับผมมีที่ดินไหมมีโฉนดไหมไอ้สัส ธกส.ผมสิว่าจังไดครับผม มีที่ดินไหม มีโฉนดไหม สมัยแต่ก่อนนี่ครับผมโอ้ยผมบ่อยากพากเลยครับผม สมัยแต่ก่อนนะ โอ้ย สมัยแต่ก่อน เอาคนไปค้ำ 3-4 คนก็ได้มาแล้วครับผมเงินแสน 2 แสน 3 แสน สมัยทุกมื้อ ธกส.ว่ามึงมีโฉนดไหม มึงมีหลักทรัพย์ไหม ผมไม่มีครับพี่ ผมไม่มี คุณไม่มีใช่ไหมคุณวัชรกร จบไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปเลียตูดหมาไปครับว่า โอ้ย ผมนี่เครียดแห้งครับผมเครียดแห้ง นี่แหละครับผมคือไม่ใช่เป็นการอุ้มคือจะเอาโฉนดแต่กับคนยากคนจนแต่ว่า คนรวย เจ้าสัวไปบ่มีโฉนด ก็กู้ได้ครับผมจังพวกธนาคาร จังบ้านนอกตาดำๆนะบ่ได้สแตกแล้วครับผมแห้งทุกแห้งซ้ำเติมครับ ก็คือเงินที่เขากู้มาให้ไอ้ อิหยังนี่แหละ ไม่ล่าสุดนี่ว่าให้ไปจ่ายเฉพาะในอิหยัง ก็สมาเอื้อผลประโยชน์แล้วเนาะครับเนาะ 3,000 ไอ้ที่ว่าไอ้โควิดที่เขากู้มานั่น 1.9 ล้านล้านอะไรผมบ่ฮู้นำหัวมันดอกครับผม เครียดครับพี่น้อง <sighs> ทุย พี่ตู่ พี่ตู่นะพี่ตู่ จนผมไม่เหลืออะไรแล้วลุงตู่ ผมก็ฝากลุงครับผม เพราะว่า เป็นไอดอลเน็ตของผมเนี่ยทำงานให้มันดีหน่อยให้สมกับ กินภาษีประชาชนหน่อย ประชาชนเขากินแกบอยู่คุณไม่มาเหลียวมาแล เวลากู้เงินกู้อะไรนี่ คุณไม่เคยเอื้อประโยชน์เลยคุณเคยมาถามไหม เกษตรกรเขาเดือดร้อนไร มีขี้เพี้ย กินข้าวข้าวไหม้ข้าวตายเนี่ยเขาแรงเขามีอะไรไหม เมื่อกับเงิน 5,000 เนี่ย บ้านผมไม่มีใครได้สักคนเงิน 5,000 แต่ผมไม่อยากพูด มันก็เหมือนกับพวกคุณเอาไปกินแล้วเนี่ยนะ ก็เหมือนกับการโยนขี้แหละครับผมโยนขี้เพียให้หมู่เฮาแหละครับผม จังเฮียนผมบ่ได้เพราะคนนี่ก็เฉลี่ยเบิ่งตีแล้วเขากินไปเท่าใดเงินกู้มานั่นเอาเฮียนผมเนี่ย มีอยู่7คนบ่มีผู้ใดเงินได้เงินพอคน 5,000 นั่นเอา ผมบอกเลยเอาเสียมาเถียง แล้วในหมู่หนึ่งนี่ไม่มีคนได้ประมาณ 5-6 หลังคาเรือน พี่น้องลองคิดดูสิครับว่าเงินส่วนนี้มันไปไหน มันก็เหมือนกับเป็นการแบบเขากินอิ่มแล้วเขาสแต็กอิ่มแล้วเนื้อดีๆเขาเอาไปผู้อื่นเป็นการโยนขี้อะ ฟาดขี้มาให้ เฮียนพลังปุ๊บเอ้าโยนขี้ไปเป๊ะ ก็กินไปเข้ากับสำบักขอทานดีๆนี่เองครับผมแต่เงินก้อนใหญ่ๆนะครับไปกินกันหมดแล้วสแต็กกันหมดแล้ว แต่ว่าก็เว้าไปแล้วเนี่ย มันก็กินได้ดนไปได้ดอกครับผมเพราะว่า คนมันกินบ้านกินเมืองเนาะครับเนาะ เหมือนทีมงานมันแหละครับผมดูคร่าวๆครับผมก็เจ๋งมันจิบหายครับผมว่ามีแต่คนสาปแช่งมันเนาะครับเนาะ มันก็บ่ได้ดีดิบได้ดีดอกครับผมบอกเลยครับผมโอ้ที่ผมแนมกลมแนมนี่ผมแนมเล็บครับผมถูเล็บอยู่ครับผม ก็ซ้ำว่าเฮาเป็นขี้เล็บของมันแหละครับ เอาครับผม ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์หมดเนื้อหมดตัวเพราะ เฮ้ย บอกเทวดาไงเอ้ย ผมขอฝากด้วยนะครับผม ระวังจะไม่มีแผ่นดินอยู่ระวังจะไม่มีที่ดินอยู่อำนาจใดๆบนโลกาเมื่อถึงเวลาก็พินาศลง เมื่อ เงินที่คุณถลุงไป มันไม่มี <coughs> มันไม่มีในกล่องมันไม่มีในกระเป๋ามันมีเหมือนกับชาวบ้านครับผมก็เหมือนกับชาวบ้านตาดำๆนี่แหละ มันบ่มีมันก็ ทุกเข็นระกำมาเท่าไหร่ ก็รู้เอาไว้ชาวนาจกถุงหาเงิน ให้ลูกส่งลูกส่งเสียลูกไปโรงเรียนก็มีเงินสักบงสักบาท มันมีบ่ยุคใด บ่าชิบหายเลยโอ้ ไม่อยากด่าดอก แต่ว่าอำนาจใดๆนะอยู่ในโลกาเมื่อถึงเวลามันก็ผุพังไป มันไม่มีใครอยู่คำฟ้าหรอกครับผม คนใหม่เขาเกิดขึ้นมาเขา ก็เหมือนกับคุณเป็นทหารแหละครับผม เหมือนคุณกับคุณเป็นทหาร คนดีๆเขาก็มี ทหารน่ะดีๆเขาก็มีทหารชั่วๆก็มีเยอะแยะไป แต่ว่าเขาบ่ทันอยากเห็นยังไงคือคนในครอบครัวกันแหละครับผมก็เหมือนคนในครอบครัวแหละครับ ลุงตู่ เขายังทะเลาะกันเลย นี่แหละครับผมคนดีคนชั่วมันก็มีปะปนกันไป แต่ว่ายุคนี้นี่บอกได้เลยว่า รัฐบาลสุดนี้มีแต่คนซัวเข้ามาอยู่ครับผมซัวเร็วซ้ำผมไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกอย่างแสนเข็ญเกษตรกรเนี่ยบอกเลย คันบ่มีหลักทรัพย์อีหยังนี่บ่ได้กู้นะครับ ทุกตายครับผมแห่งทุกข์แห่งซ้ำเติมครับผมบอกเลย จักมื้อหนึ่งก็ไปเป็นเปรตครับผมคนเฮา คันเงินบ่มีแล้วในกองของกองคลังแล้ว ถามเบิ่งถ้าไปกู้ประเทศนอกไผมาตอนใดเขาใส่กู้ครับผมเพราะว่าเงินกู้นี่มันเป็นเงินกู้ที่ แบบถ้ารัฐบาล ผสมมติว่าผู้หนึ่งอยู่ฝ่ายกองคลังใช่ไหม ฝ่ายกองคลังเด็กน้อยยังฉลาดกว่าลุงเลยครับผมบอกเลยเด็กน้อยอ่ะฉลาดกว่าแห้ง เด็กน้อยที่เขาไปประท้วงม.2 ม.3นั่น ดีที่บ่แม่นเกิดออกมาแล้วเขาไปประท้วงเลยเฮ้ยเขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยๆเนาะ บอกเลยผมบอกเลยว่า ถ้ามีไอ้รัฐประหารนะจ้างก็บ่มีครับผมมีบ่ได้เพราะว่าเด็กน้อยมันถูกปลูกฝังมาบ่มีผู้ใดเขาไปแนะนำดอกครับผมเด็กน้อยฮู้ เห็นพ่อแม่ลำบากก็ฮู้แล้วเงินแต่พ่อแม่เคยมีเงิน ลูกเต้าที่เคยขอเงินได้ก็ฮู้เพราะว่ามันมีข่าวโทรศัพท์ สื่อต่างๆ ตัวนี้ คิดว่าเด็กน้อย สิคิดบ่เป็นเองแล้วเนาะโอ้ยสัวครับเอาสมองส่วนใดคิดเด็กน้อยมันฉลาดจนมันเล่นโทรศัพท์มาเท่าใดแล้วบัดนี้แฮ่งปลูกฝังไว้สิมายึดอำนาจนะเด็กน้อยมันรู้ ว่าสิมายึดอีกแล้ว รัฐประหารมาจักเทื่อแล้วที่ทหารยึดมาเนี่ยบ่เคยได้ดิบได้ดีกันดอก มีแต่ ประชาชนนักศึกษามาแย่งเอาคืนหมดคืนคือเก่า บัดทีนี้ ถึงสิมาแย่งเอาอีกจ้างก็บ่ได้เพราะว่าถูกปลูกฝังเด็กน้อยตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3มันรู้หมดครับผมแต่ลูกชายผมมาโอมมันยังรู้เลยอยู่ป.4มันยังบอกว่าลุงตู่ขี้โกงนะ ครับนี่แหละครับผมไปแล้ว ผมบ่ได้ว่าเด้อครับผมได้ยินมาจากผู้อื่นครับผมเด้อครับเด้อ ผมได้ยินมาจากผู้อื่นอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเด้อ ลุงอย่าให้ผมบ่ได้ด่าลุงนะครับผมอย่าให้ผมติดคุกเด้อ ผมเป็นไอดอล ลุงเป็นไอดอลของผมครับผม
ถุง5 กิโล ถุง5 กิโลถุง 7 กิโลมันถุงใหญ่อยู่
มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น
จังสี่ละจังอีเขียวก็
ครับผม
มันเรียน เขาก็มา
ลุงตู่นี่คือไอดอลของผมมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ผมว่างงานครับผมบ่มีงานเฮ็ด ไปหาเฮ็ดงานหม้องใดก็บ่ได้ เขาไล่หนีหมดครับผมบ่มีเงินจ้างครับ
ไปหับเอาหมอไปหับโอ้ยเอามากเสียบ่ได้
มันตัวหน่อย อันตัวโตกันอันนี้หากิโลละมั้ง
เอาว่าแม่ไม่เขียวหัวไปส่ง มันได้ของกับแค่แน่
หลายถุงโอ้หาหลายถุงนะ
หลายถุงคือได้
หากิโลอยู่แต่หาหลายถุงแต่เขาใส่ลงก็ถือถุงเดียวเลยเนาะเวลาเขาใส่ไอ้ เป็นสีเหลือง
มันก็ ตัวถุงนี้